ก็ขอความเจริญสุขในธรรมจงมีแก่ศรัทธาพ่อแม่พี่น้องนักศีลนักบุญทั้งหลายสำหรับในวันนี้เราก็มาฟังในเนื้อหาสารธรรมกำเมืองเรื่องเจ้าหงหินต่อวันนี้มาถึงใน อ่าผูกที่สิบสี่นะเนื้อหาสารธรรมนั่นก็มาต่อจากที่ อันเจ้าหงหินเนาะได้ฟื้นสติตื่นขึ้นมาแล้ว ก็ ปิกไปหาแม่วิมาลา ส่วนแม่อุ้ยนั่นก็เล่าเฮือนลูกฟังว่าอันคนที่ช่วยอีแม่น่ะบ่ใจไอ้หกคนนี่เนอะจื่อไอ้กุมารอย่าบอกว่ามันขี่หงผาไปฮับอีแม่อูคือพญาฟังพญาก็ว่าอ้าวแล้วจะซ่อหาที่ไหนตัวมันตั้งใดอะจำหน้าจำตาอีแม่จำหน้าได้ พญาเจ้าเมืองก็เลยสั่งให้เสนาอามาตย์เจ้าเมืองทั้งหลายจัดงาน <laughs> จัดงานปล่อยแล้วคือคนทั้งหลายน่ะ อ่าเตียวไปตีขวดแตะหันกำคนกำคนแล้วคือแม่อุ้ยนั่งพอถ้าจำหน้าได้คือแม่อุ้ยบอกนะ ขณะยามนั่นเจ้าอันพระโพธิสัตว์เฮาฮู้ว่าเปิ้นจะมีงานปล่อยก็ก็ไปแอวกะแม่อุ้ยน่ะก็จำหน้าได้ก็ลากแขนมากะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าลูกเหยเนี่ยไอ้น้องเนี่ยตีไปจ่อยอีแม่ฮือหลอดป้นตายมาได้ ว่าดังอันแล้วก็ดีอกดีใจเนื้อหาสาระธรรมนั่นจะเป็นจะได้เฮาก็มาฟังกันต่อเป็นลำดับโอกาสต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ตาตาตังเทสววัฒนากุมารโรจีวิตังอาภิกามุญจติ สา ทาวนโดราสาปุริสาตั้งหลายตั้งยิงใจโจโพอ่านนั่งอยู่ดาฟังนี่ยายยังไปแล้วพาตนแก้วจริงเทศนา เมื่อนั้นนะพญาปารันตาตนปอได้ยินกำน้อยหนอแห่งตนปากเป็นมงคลละผาพอยกำตันรอยสุขุมมัน พระองค์การถามแถมเล่าว่าดูลาหนอพระเจ้ากุมารผู้มีกำหวานจอยโจดอย่าได้กลัวโทษอันใดอย่าได้เก่งใจจงกล่าวแก่กูเต้าจักฟังและนะฮะ เมื่อนั้นเจ้าละกุมารหนอเต้าใจเจิญเย้ายินดีโดยเต้าผานีละบ่เฮอมีโตดกำนักโสดละบ่มีโตสาจิงมีนามาสากิ่งคองใจ ตื่นต้องยินดีก็อ่านสุลีใส่เก่าไว้เสิงเจ้าปิตาว่าคาเดลพญาตนผาเสดบนล้ำเลิศในเมียงคนชัดมุ่งบนห่มไพรเป็นเจ้าไพรใหญ่แก่รัฐาแม่พิษอาชญานิดน้อยตัวข้าน้อยขอขมา อย่าได้โกธาคิวโขดแล้วได้โผดคนนาส่วนพญาราชเจ้าตนบนมากบ่หูหากเหมือนตายก็หูถูกกำโบราณคนตั้งหลายเล่าไว้ก็หากมาได้แก่เจ้าพญาเมืองพระบุญเรื่องนี้และนาป่อแห่งข้าตนมีกลนาเต้าแผ่นฟ้าพระธรณีบ่มีภัยเพียบได้ตัวข้านี้ไส้เป็นลูกเจ้าดีลี คือเป็นลูกนางเตวีวิมาลาพระมารดาอาข้าวแผงไฟเต้าห่วมเฮียงบ่ายามเมื่อข้าเกิดมาจากต้องมารดาตนแม่ลมให้แก่เถิงนากุ้มหัวแม่นักติวเต้าแม่ฟังเฝ้าส่วนศพเต้าสยบตายไปหน่อยหนึ่งแล้วบ่โหได้สติตื่นฟื้นขิงตนนางแม่ตั้งหกคนก็มีใจเววนหยาบจ้าเข้ากลัวข้าพาแป้แก่ลูกเต้าหกคนเจงเอาข้าไปปล่อยลอดจ้องผาศาสตร์ห้องเวใจยนจากฮือกากาดมรณาถึงตายแล้วเขาคงควายซ้อหายังมาน้อยมาปล่อยตามาต่างคาน้อยพุทตาแล้วก็เล่นไปสอลาจาบอดีโดยกรรมบอดีฮึกหยาบว่านางนาเตวี เจอมาเหสีวิมาลาเกิดเป็นพุทธามาน้อยส่วนพระยอดซอยปิตาบ่ได้พิจารณากุณโทษลวดเคียงโคดโกธาครับมารดาหนีจาก ออกห้องราชเวใจแม่ยินตุกใจลำบากเถิงตุกยากยินผ่านหนีไปโยสวนอุยญานแก้มป่าโยกับปู่ย่าตั้งสองแม่ยินมองใจจ้าส่วนข้านี่นามีบุญญาบ่ลางจากตายความนาลาพญาละอินตาเจ้าฟ้าสละดิษมาฮับตันนำไปสู่สวรรค์ฝากฟ้าก้อยทอมทาเลี้ยงดูพอข้าอายุได้เจ็ดปี ตุกลาวีนักแก่อยากกินนมแม่มันดา ส่วนพญาอินตายิ่งยอดได้ภายโพดคนนาฮือก้อนพาวิเศษกับกายเปตเป็นหงเคินเฮือคาขี่ลงฟากฟ้าพร้อมกับนักขาวิเศษดาบตีบเตศสลีกันใจคาก้อยใจกับแม่โยกับแก่ส่วนอุ้ยยานบ่เมินนานสลัมคาน้อยพรำเตียวมาหา เล่นกับปูตาหกพี่น้องอันเป็นยอดซอยแห่งของแห่งข้าทุกคำเจ้าดีหลียังมีวันหนึ่งข้าน้อยลาดหนีออกจากปลาเถิงทวาราปาตูเมืองก็ไปปายักตาเหลียงเหลี่ยมมามาบเล่นเข้ามาหาหาดข้าจักจักเอาดาบฟันฟาดหือมันวำวายยักษ์ผีพายตายปุดขาดแล้วก้อยกาดไปหายังมารดาตนเต้าเมอันอยู่แก่อุยญาณเถิงกะละยามเมื่อเจ้าข้าไต่เต้าละเตียวมาถึงศาลาแดนขวางจากเล่นนาขปวงมาบายามนั่นเขาหกใจหูว่าข้ายักษ์ผีพายตัวกลา เขาก็มาน้อมหน้าเฮือว่าเขาฟันเอาเงินคำปันเป็นกะจางแล้วอวดอ้างจ่าแข็งว่าข้ายักษ์ฟันตาแดงฮือตายเขาก็ไปเสียกับข้านักแต่ข้าก็เอาไปเลี้ยงแม่กำจูสู่สุนผานผู้เมินนานไปโลนนานเล่าพระปิ่นเจ้าปิดตา จำเข้าไปโต้ยหาแม่เท่าอันผีดิบหากจักลากเอาไปเขามองใจโศกไม่มาน้อมไว้ตุนสารขอฮือข้าไปตามหาญาเท่าอันอยู่ป่าเศร้าดงไพรข้ากึดถึงเติงจอมใจจิงเงากับแม่เท่าไอยากาจึงไปโต้ยหาแม่ไทยกันได้แล้วก็เอามาส่งเฮอตีตับหลวงกลางป่าหิมน้ำตานาตี เขาตั้งหกคนพร้อมกันบุบตีตัวข้าเฮือความนาเมื่อมอนพญาอินตาจอนาลงมาจากฟากฟ้าแถมเล่าท่านเจ้าได้มายาจริงได้ชีวิตคืนมาดังเก่า ข้าเดกษัตตาราเหยเป็นเจ้าอันว่าตัวแห่งข้าพุทธาห้อยว่าวิบากนานาละเตก่อนบ่ได้หยุดหย่อนเสียในโกดตามไปเตียวไต่ก็มาโทกได้แก่สองนาเฮาลาส่วนป่อพญาเป็นเจ้ายศตัวเต้าป่าทวี วิบากมีสนองเฮอมาปองละติดเนียงกับโดยเนียงกำเวนเฮอลูกหงคำโปดปล่อยเลี้ยงลูกถอยไรเบียนตนดังเขาหกคนลูกป่ออันเป็นนอพญาอันขันอาสาเตก็บ่ได้ป่อเลี้ยงไว้ก็บ่เป็นกล เขาทะลนหยาบจ้าโกนป่อเต้าฟ้าก็บ่หันเขาปากันเข็นคาเฮอความนาเป็นผีเขาบ่พานีสักหยาดแม่นอินตาทีลาดก็บ่ขนหน้าเตียงละกายาขาบไว้แก่ป่าไม้เหนียดิน จะดาละบ่หันนานารินป้อเจ้าก็ลางว่าจักได้เฝ้าป้อเจ้าจอมเมืองและป้อเฮย เมื่อนั้นนะพญาปารันตาเป็นเจ้าจริงหูว่าเป็นลูกเต้าแห่งตนความกังวลมีมากบ่อาจจักนาตะลงตนอยู่ใด ฮ้อนโวไม่ในใจดังไฟลนป้าปังโลกจากที่นางปันลังการมาหอบโอมนากุมารไว้เหนือตักให้ลามหักนาสยุบเต่าหัวอกฮ้อนเผากลิ้งไปมามีน้ำตาอาบย่อยลงเป็นถ้อยโจไป ตกเป็นสายต่างเต้าเปื่อหากลูกนอเต้าใส่ใจจึงกล่าวลำไหลว่าโดลาสาลีโสภาเฮยลูกปอก้อนแก้วนอปุตตา แต่ได้มาไผบอกกล่าวเฮอป่อได้หูข่าวสักกำหมู่เขามาปิดบังอามบาดเบียดบ่ฮือได้ยินกำเสียดถึงหูเขามาปล่อยโลกกูตกยากได้ลำบากหึงนานโลกกูได้ตุกพานโศกเศร้าได้พลากนอนเนาเตวีเพราะนางกาลากินีโมนีมาสนสอฮือกูปอได้ลำเปิงพิจารณา บังเกิดโกธาคิวโขดครับเมียบ่มีโตดนอไทยออกจากเวียงใหญ่นาปุรีเขาบ่ดีตั้งสิบสองแม่ลูกโตดเขาก็กวนถูกท่านตายว่าอ่านแล้วเต้าก็ถอดดาบดามแก้วนาสลีกันใจกวัดแกว่งไกวมามาบเหลี่ยมแล้วก็มาไปมาหา แล้วปลงอาชญาโอวาทแก่อำมาตย์มนตีว่าจงไปครับกาลากินีแม่โลกเฮอพรากเมืองกูไปบัดนี้แด่เตอ เมื่อนั้นฝูงเสนาอามาตย์นะก็หาปราชอาชญาเจ้าเลี้ยวปันแล้วเลี้ยวพลันพึบผาบถือหอกดาบปืนไฟ ลูกลามไหลญาหยาบใจกาหยาปานผีไล่นางกาละกีนีสิบสองคนแม่โลกลางคนถามโผกมัดกังกาลางคนถามบุบตีพ้องถามยำยีตินถีบห้อนให้รีบลาวีจำขับหนีเจียนจากเวียงหลวงพลากนกรใจ เฮอหีบออกจากเวียงใจพ้นเขตเข้าสู่พระเตศหิมดงเมื่อนั้นแผ่นดินบ่อดอยู่ใด ยะจ้องไว้สลบลงไปเฮือเปียวไฟห้อนไม่เฮือลงหม้อตามไตอเวจีตุกกาลีใจจ้าย้อนกำปองคาโพธิสัตว์เจ้าก็มีหานนะแลนะฮา ตาตา ในกาลายามนั้นนะพญาปารันตาป่าตนป่อหากลูกแก้วหน่อบนเรื่องเต้าก็เวนเมืองมิ่งกว้างตั้งเคียงจ้างเศรษฐสัตว์ลาชสมบัติโจเยี่ยงเงินคำเคียงอลังการจ้างปลายสารมามิ่งลดเกวียนจุสิ่งงัวควาย ข้ายิ่งใจน้อยใหญ่ภาษาไพรเจ้าเมืองเล่มสามเรื่องหลายหลากอาวุธมากนานา ลี่ปนโยธาอามาตังผาศาสตร์ละวิมานหม้อปันหลังการแต่นแก้วอันพ่องแผ้วใส่สีลุ่งเลียงไหลมีวันนะ ตนปออาปันแก่เจ้าเฮือเป็นนอเนาสะเวยเมืองเป็นเจ้าแก่ปุรีเรืองแผ่นกว้างเป็นเจ้าจ้างผาปะละหา เฮยศเสงสาสลาเป็นเจ้าผาปุรีเมืองจำเริญเรื่องโลกลาไตลมฟ้าผาบสมปานเดเตอ ตาตา ในกาลยามนั้นส่วนโพธิสัตว์เจ้าตนพันแผ้วได้หาบแล้วยังสัมปติ เจ้าเศรษฐศาสตร์เอกอ้างเป็นเจ้าจ้างภาพเมืองไตเจ้ามักใจจงยังหอระไทยละพญาตนปอยังกึดใจต่อมาตาหรือบ่สีเนหานางเต้าอันโศกเศร้าอยู่ในสวนอุยยานเจ้าละกุมารจริงจากาปิตาพระปอวาตาตะคาเดปอเป็นเจ้า อันแม่นอนเอามารดาตั้งแต่กลาพลากห้องละผาเตต้องห่อคำก็เป็นสเลสลำลำบากตะลงตุกยากถนัดละถนอม ตนแม่พร้อมเหลืองละกากแม่นหานับอยู่กินแม่แอววินกันอยากตกเลี้ยงปากป้าไปเตียวดงไพลป่าไม้แอวซอไส้พักบอนทุกวันจอนบ่ยังบ่ได้จอดจังสักยามผมแม่บ่งามมนเศร้าเนี่ยออกเจ้ามนมอง เหมือนดอกบัวตองผิวอ่อนเนื้อพันผ่อนเสียวันผมเขียวพันเกตเก่าอันดำเล่าวิเศษแห่งนาง โดบกบางหายโสดคาน้อยโสดเสียสลีอันอินโดเมเตวีแห่งคาเป็นกรำพระเข็นใจนุ่งผ้าสบายปูดขาด เพราะน้ำเกี่ยวหยาเพราะน้ำเกี่ยวหยาดยำยีเกยโยหอคำดีสุขมากบาดนี้แม่ลำบากถึงพาน ดังพระผู้บานตนปอบอกกืดต่อโนงนางยะใจจางจะกวายบ่ยินให้และดีกับเตวีออกเต้าเฮอนอเนาแม่วิมาลาปอพญาใจจงบ่เกิดปงใจจอดโดยแม่ยอเตวีแม่นเต้าผงธุลีบ่มีสิเนหาในมาตาแม่ข้าอันเป็นกำพระโยสวนอุยญาณเปิงนี่แหละ ตาโตเมื่อนั้นพญาปรันตาป่าตนองอาจได้ยินโลกหักราชกุมารมากล่าวกำผานเสียงโสด เต้าจริงกล่าวโทษแห่งตนจริงกล่าวกาถาวากาตุกาตังวตาพลโตโอยนอสลีป่อเฮยแก้วแก้วก่อนแก้วหนอโปตาดังโกปอพิจารณาพอนี่โสด ถึงยังโตโตสาอันใดโมหาคิวโขดนับเป็นโทษเวราย้อนเขามาสนสอกูมีใจหมอครับแม่เจ้าหนีก็เป็นกรรมบอดีแต่แล พลหาดจังโวทีคาตากรรมมังยังกรรมอันเป็นกรรมอันใดอันกูนี่ใดละกะตำแก่แม่เตวีตัดยังละสลียศนสลาบเฮอนางนาดโศกเศร้ากรรมนั้นเล่าบอดีเป็นกรรมลาวีบ่ซอบ่พากอบโดยธรรมเต้เลนะ ดูลาเจ้าป่อลูกหากเคยลูกแก้วหน่อใส่ใจอ่านว่าเงินคำไข่กองก่อเข้าเปียกต่อเข้าสารตั้งเงินคำจ้างมาตั้งข้าใจมนตีป่อมีบ่ไรก็จักไว้แก่แม่เจ้าตั้งมวนป่อก็ฮือนำเอาแม่ แห่งเจ้ากับเคินมาเป็นเล่าหมู่เตวีฮือปีนสลีดังเก่าซาเวยสุกเล่าสองตีว่าอันเล เมื่อนั้นตนแก้วนะก็ปลงอาชญาฮือเสนาอามาโดราราตังลายเฮยฮือสู่จงเร็วปันอย่าจ้าตังไพลฟ้าประชาตังพลามมานานักผาดสู่จงไปโอการาธนายังนางวิมาลาแก่นไทยอันอยู่ในสวนดอกไม้อุยญาณมาโยสถานแห่งห้องภาษาต้องมนเตียนฮือมาเสถียรนสะอาดเป็นเตวีราชกุมาและเฮย อาทาในกาลายามนั้นฟงจมจันเสนาอามาตก็หาปราดอาชญาเลี้ยวปันมาพร้อมกันแต่งดาเอาเล่งมาแต่งใจยังดอกไม้เตียนคำ อามาตย์หลวงนำก่อนนาฝูงไฟฟ้าต้อยหลังออกเวียงวังละหลอดก็ไปโจจอดส่วนอุยญาณเทิงอภิตามานกุมกาบโนบล้อมลาบมเหสีแล้วก็มีกำดีโอกาสราธนาว่าข้าเดเตวีเป็นเจ้าจอมจังเงางามเมืองบัดนี้สลีบุญเลืองที่ลาตนโพวนาถกษัตริย์ตรา เกิดสิเนหากึดสอดหอลาไทยจอดถึงเติงแม่เตวีว่าบัวลิสุดดีละบ่มีโตตวนเต้าโสดกินแหน่งกึดหักแปงโศกเศร้าโทกข้ามเจ้ามองหาจึงใจตูสาตัวคาราธนาแม่เจ้านางเมืองไปเตรียมบนเลืองอาข้าวแฝงไฟเต้าครอบตานี ขออัญเชิญเทวีแม่เจ้าฮับละนิมนต์ตัวข้าไปเป็นแม่เจ้าฟ้าโยเสวยเมืองแด่เตอ สาปิส่วนนางเทวีสลีสะอาดก็บ่โอกาสฮับละนิมนต์แล้วจะจนเคินหลอกกับให้ต่อปังหลังนางบ่ฮับยังเอาไว้แก้นก็กล่าวใจนำมา ว่าพระมนาจารย์นักปราชญ์ตังอามาตย์ตังหลายข่าวยินละอายเพิดนาแก่ไพรฟ้าประชาย้อนกษัตริย์ตาลาบ่เล็งพอ กำล่ำเปิงต่อปังหลังมีคนจังมาสนสอบ่พิจารณาต่อสันดีครับคานีเต็งหนีบห้อนหายรีบลาวี การบ่หนีก็คาอาชญากาป่านไฟสิ่งของอันใดบ่ตันใดเฮาเอาห้องให้พรากหอคำ ตาเมื่อดำกลมปั่นหัวอกลั่นปวดเข่าสุนสุกเข้าดงลีกันบนกูบ่มีก็หากตายเก่าโดกพัวเน่าเป็นดินบาดนี้พระนรินทร์แก่นไทยจักเอาเคินไว้เป็นเตวีข้าบ่ยินดีสักหยาดกับคนให้กาดกาละกินี คนบ่ดีครับจากก็จักโยตุกยากที่ส่วนอุยญานโจจงทรงละกุมารโลกคาอันเป็นกรรมพระพุทธาเฮือเคินมาหาแม่ อันโยแก่อุยญาณตามคนตุกผ่านกันอยากตามวิบากปะมาคาลาบ่อาจไปหาต้านใดโสจงเมื่อไหวเต้าพญาแดเตอ เมื่อนั้นฝงเสนาอามาตย์ก็โอกาสทวนสองตีนางเตวีนุจนาถก็บ่เฮอโอกาสฮับนิมนต์เขาถอยหนจากดาวคืนไปไหวเต้าละจาก็มีหันนะแลนะ นิทิตังขีญาสังวนาวิเศษจะห้องเหตุธรรมเทศนา เจ้าหงหินพวกทวนสิบสี่ก็บังคมสมเด็จสิทธิ์แล้ว เต้านี้ก่อนแลง ก็จะลงไปในเนื้อหาสารธรรมกำเมืองเรื่องเจ้าหงหินผูกทวนสิบสี่ก็มาถึงตอนตีว่า เมื่อนั่นก็แม่อุ้ยนั่นก็เล่าเฮือน อ่าเจ้าพญาฟังเจ้าพญาก็ถามละอ่อนน้อยหันว่าสูเป็นที่ไหนลูกไผ่คนใดตั้งใดน่ะเจ้ากุมารก็เล่าคือฟังหมดอ่ะน่ะเล่าแต่เก้ามาเลยว่าเนี่ยเป็นลูกของอีป้อเนี่ยเป็นลูกของแม่วิมาลา แม่วิมาลาน่ะแต่ก่อนมาก็อีป้อน่ะไปฟังกำสนกำซอเมียทั้งหกคนกับลูกนะ <coughs> ทั้งหกคนน่ะกัวข้าได้ดิบได้ดีวันหน้าเอาข้าเล่าให้ฟังตีว่าเอาลูกหมามาเปลี่ยนให้อีแม่นั่นนะอ่าว่าเล่าย่อๆเอี้ยคนอันพญาเจ้าเมืองน่ะกับบ่ปออกบ่ปอใจกะจับอาชญาเอาแม่เอาเมียหกคนนั้นมาแล้วเอาลูกโคตรหกคนนั้นมาไล่มันออกบ้านออกเมืองพูดมันมีโตดมีตา <laughs> เมื่อนั่นกับเมื่ออันเมียหกคนกับลูกแหมหกคนน่ะโดนไล่ออกบักกองป้นประตูได้กับโดนแผ่นดินสูบตายไปตึงมดตึงแม่ตึงลูกตกในมออเวจีปุ้นพี่น้องศรัทธาเพราะสโตสตาเสพระโพธิสัตว์เจ้า เมื่อนั่นกับบ้านเมืองอยู่ดีเป็นปกติสุขแล้วกับพญาเจ้าเมืองกับโอ้อันนี้ก็นี่เป็นลูกเป็นเต้าก็เลยยกราชสมบัติให้ปกครองไปแล้วก็ขอให้แม่วิมาลาน่ะปิกมาอย่างเก่าได้กอกับอีป้อกับไปบอกมาคนเดียวกับตัวละเปิ้นตัวไล่เปิ้นหนีเนาะเนี่ย อ่าเป็นยังได้ใจเสนาอามาตย์ไปเสนาอามาตย์ไปหานางวิมาลานางวิมาลาตึงบ่ปีกมาติกตระโมสังโฆตกรไล่กูออกมาเป็นยังหมูยังหมาและไม่ได้นี่จะปีกมาง้อกูทำโมสังโฆกูบ่ไปเหียเตียโล <laughs> นางวิมาลานะก็อ่าใจแข็งเหมือนกันนะใจแข็งได้หมอกได้นั่นเดี๋ยวเฮาก่อยมาฟังกันต่อเนาะพี่น้องสถานเนาะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เหียเพียงเต่าอีฟืนฟืนไฟไฟไหวพระไหวเจ้าหุงข้าวต้มเก่งละไว้ก็บดีประมาทลาสาอาลาต่อไปก็ตั้งอกตั้งใจฮับปอนก่อนนอ อิชิตังปะทิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโจติระโสยถาสปปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขังปะลัง